สึกหลังเกมกับนัดแรกครับ
วันนี้นัดแรกเราก็เด็กค่อนข้างจะเกร็งนิดหน่อยนะครับคือเราครึ่งแรกเราเสียประตูง่ายไปนิดพอเสียง่ายแล้วพอเรามาตามครึ่งหลังเนี่ยมันก็อย่างว่าแหละครับเด็กมันพอสมาธิหลุดไปอย่างเงี้ยพอครึ่งหลังกลับมาได้แต่ว่ามันก็เวลามันก็น้อยลงแล้วถึงเขาจะเหลือ10 คนเราไปโดนลูก3ไวไง นาทีที่2เองเราก็โดนลูก3แล้วตอนนี้เราก็เด็กมันอย่างว่าต้องไปปรับเรื่องสมาธิแต่เรื่องพอเขาปรับสมาธิได้ลูกเกมเรากลับมาก็โอเคขึ้นนะครับเรื่องนี้มันเป็นเกมแรกด้วยของทุกคนแล้วก็เด็กมันมีเด็กทั้งเด็กเก่าเด็กใหม่มันผสมกันเด็กเก่าก็เหลือไม่กี่ตัวตัวสองตัวเงี้ยครับ เราก็ต้องมา mix ใหม่นะมาให้เด็กมา หล่อหลวมจิตใจแล้วก็ทำใหม่ในแมตช์ต่อไปครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวพอ แมตช์ต่อไปผมคิดว่าเด็กมันก็จะเข้าใจขึ้นคือวันนี้อย่างน้อยในบางคนน่ะเล่นโดยที่มีผู้คนผู้ชมเยอะเงี้ยเขาก็อาจจะประมาทมีนิดๆหน่อยๆไอ้เรื่องนี้มันไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปปรับเปลี่ยนได้ในเป้าหมายนะครับผมคิดว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับจะเข้ารอบรองให้ได้นะครับในปีนี้